เมื่อกี้ผมก็เรียกว่าได้ได้ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ gen โค้ดออกมาเรียบร้อยนะฮะ ได้เมื่อกี้ได้โบนัสมาหนึ่งร้อยห้าสิบ Ant เดี๋ยวลองลองจะมาลองกดเครื่องดื่มดู เอาเอาโค้ดนี่มาแลกเครื่องดื่มดูนะฮะว่าทำยังไงพอดีผมติดกล้องก็อาจจะถือลำบากนิดนึงอ่ะโอเค เราไปที่ไหนฮะ Ant Token เลยใช่ไหม
Ant Token ค่ะ
อ่ะกดที่ Ant Token
อ่า
เสร็จแล้วเขาจะให้สแกนโค้ดก่อน
ใช่ กดตกลงก่อนค่ะ
เอากดตกลงก่อน
สีเขียวเขียวโอเค
ตึ๊บ
อ่า
อ่า เรียบร้อยแล้ว
กดหมายเลข
ทีนี้เราจะเราจะดื่มอะไรดี อ่า
ดื่มอะไรดีคะ
อ่า เบอร์ เบอร์เก้าแล้วกันฮะ เบอร์เก้าเป็นเครื่องดื่มนี้แล้วกันฮะ เบอร์เก้ากดยืนยัน
อ่า ลงค่ะ
ยืนยันแล้วนะเรียบร้อยนะไหนดูสิ มาแล้ว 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 ขึ้นมาแล้ว ไปที่เบอร์เก้าของเรานี่นี่นี่เห็นไหม
อ๋อมันเป็นโค้ก
รายการรายการสินค้าที่เราเลือกไว้
มันเป็นโค้กซีโร่เหรอ
อ่า มาแล้วฮะเรียบร้อย
อ่า
อะไรดีวะ
ได้มาจริงๆนะ เรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูที่ระบบกันหน่อยว่าระบบ ระบบเขาตัดออกไปใช่ไหม
ใช่
ปิ้ง อ่า มาดูที่ point
อ๋อ อันนี้มันอันนี้
อ่า point ไม่พอ
ใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
ใช่ ถูกใช้ไปแล้ว
อันนี้ อันนี้กี่ point ฮะเนี่ย ได้มาหนึ่งกระป๋องฮะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ Ant Token ก็คือ
อ่า
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค เยี่ยมยอดเลยฮะ เห็นไหม ใช้ได้จริงๆนะ ใช้จริงๆนะ Ant Token ของเรานะ อันนี้ผมถือว่าได้ได้โบนัสจากบูธของ Indeem Ant Token เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากเลยฮะ